สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio ก็จะมาเล่านิยายเรื่อง มหาศึกสามภพนะครับ เป็น นิยายเรื่องใหม่ที่ผมภูมิใจที่จะนำเสนอมากเลยนะครับ เรื่องนี้ จบไปแล้วนะครับ 915 ตอนนะครับ เป็นเรื่องที่ผมติดมาก ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังเรื่องย่อกันก่อนเลยนะครับ จั่วม่อ บุรุษหนุ่มผู้มีใบหน้าแข็งทื่อตายด้าน กับความทรงจำเพียง2 ปี รอบข้างมันรายล้อมไปด้วยเหล่าเซียนกระบี่ ผู้หลงงมงายในกระบี่จนยากจะเยียวยา ทว่ามันเองกลับมีพรสวรรค์ในเวทวิชาสายเบญจธาตุ ถนัดการเพาะปลูกข้าวปราณ มันเพียงปรารถนาที่จะเป็นเกษตรกรปราณเพื่อความร่ำรวยเท่านั้น มันขยันหมั่นเพียรในวันนี้เพื่อที่จะอยู่อย่างเกียจคร้านในวันหน้า ทว่าไฉนมีแต่ผู้คนคอยบีบบังคับให้มันฝึกฝนนัก ข้าไม่อยากเป็นเซียนกระบี่เสียหน่อย แต่แล้ว โชคชะตามันพลิกผันไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากวันที่ได้พบพานกับเจ้ากระเทยบัดซบนั่น ซิวเจ่อตัวเล็กๆไร้คุณค่าความหมายเช่นจั่วม่อ ไม่เคยทราบเลยว่ามหาสงครามแห่งสามเผ่าพันธุ์กำลังจะอุบัติขึ้น แล้วเศษฝุ่นธุลีเช่นมันจะมีปัญญาเอาชีวิตรอดได้อย่างไร ได้แต่ต้องติดตามทัศนาไปพร้อมกันแล้ว ซิวเจ่อนี่น่าจะเป็นมนุษย์ในนิยายเรื่องนี้นะครับ งั้นมาเริ่มตอนที่1กันเลยนะครับ บทที่1เคล็ดเมฆฝนหล่นริน อย่าได้ลืมเลือน ต่อให้ต้องตายก็มิอาจลืมเลือน เสียงแปลกๆแต่คุ้นเคยดุจจะดังแว่วมาจากส่วนลึกของเมฆา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าสะท้อนก้องเป็นชั้นๆไร้จุดสิ้นสุด ผู้ใด มิอาจลืมเลือน มิอาจลืมเลือนอันใด มันผันผวาตื่น และก็เป็นเช่นทุกครั้ง ร่างกายชุ่มเหงื่อเสื้อผ้าเปียกชื้นแนบ ติดผิวหน้าอึดอัด มันลุกขึ้นนั่ง เหนือศีรษะเห็นลามืดทะมึนเกลื่อนล้นไปด้วยแสงดาว เตือนให้ทราบว่ายังคงอีกนานกว่าจะรุ่งสาง สายลมกระโชกผ่านไปอย่างเย็นชา ฝันเช่นเดิมอีกแล้ว ชายหนุ่มถอดลมหายใจยาวเยือก ยามนี้ยังเร็วไปมากหากจะตื่นนอน มันล้มตัวลงแล้วหลับไหลไปอีกครา ก่อนที่จะเดินไปทางขึ้นภูเขาจั่วม่อได้ยินใครบางคน ตะโกนจากที่ไกลๆ ม่อเกอ อย่าลืมเสกเรียกน้ำฝนให้ไรนาของข้า อย่างที่เราตกลงกันไว้เมื่อตอนต้นฤดู ผลผลิตของปีนี้ล้วนขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว เกอนี่เป็นคำศัพท์ใช้เรียกแทนพี่นะครับ เช่น ม่อเกอเนี่ยแปลว่า พี่ม่อนะครับ ชายหนุ่มมองตามเสียง เห็นชายชราวัย50กว่าปีผอมบางและดำคล้ำ โผศีรษะขึ้นมากลางทุ่งนา ซึ่งหากไม่ได้เพ่งมองดีๆ ก็แทบจะไม่สังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ที่ตรงนั้น ตาเฒ่านี่เรียกกันติดปากว่าเล่าเฮย แปลว่าตาเฒ่าดำนะครับ เรียกจนนามที่แท้จริงแทบไม่มีผู้ใดทราบแล้ว มันสูงวัยที่สุดในบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกของสำนัก กระบี่สุญญตา จั่วม่อป้ายเหงื่อที่หน้าผากพลางตอบกลับไปว่า ไม่ลืมไม่ลืม อย่าได้กังวลไป พรุ่งนี้จะถึงตาเจ้าแล้ว จั่วม่อร่างผอมบางดุจลำไม้ไผ่ อาภรณ์สีม่วงของศิษย์ฝ่ายนอกที่คลุมร่างจนหลวมโพก ตรงกันข้ามกับวาจาที่ตอบโต้อย่างลื่นไหล กลับเป็นใบหน้าแข็งทื่อประหนึ่งผีดิบที่ดำคล้ำและมืดมน ใบหน้าผีดิบแข็งทื่อของจั่วม่อเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวมัน เมื่อแรกเริ่มผู้คนล้วนพากันหลบเลี่ยง แต่ต่อมาค่อยๆ ค้นพบสิ่งอื่นนอกจากใบหน้าอันอัปลักษณ์ ค่อยทราบว่านิสัยใจคอของเจ้าผีดิบล้วนดีงาม ทำให้ผู้คนกล้าคบหาสมาคมกับมันมากขึ้น หลังจากนั้น2 ปีมันกลับเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกทั้งมวล เหล่าเหยหน้าละลื่น ปากก็รีบยกยอเป็นการใหญ่ ประเสริฐ ประเสริฐ ประเสริฐยิ่ง ม่อเกอ ความเชี่ยวชาญในเคล็ดวิชาของเจ้าช่างลึกล้ำ ข้าเหล่าเหยเกิดมาไม่เคยพบเห็นฝีมือเช่นนี้มาก่อน เคล็ดเมฆฝนหล่นรินของจั่วม่อมิธรรมดาสามัญ มันเป็นผู้เดียวในบรรดา ศิษย์ฝ่ายนอกที่บรรลุเคล็ดเมฆฝนหล่นรินเป็นขั้นที่3ด้วยฝีมือเช่นนี้ จึงเกือบจะผูกขาดสัญญาในการเรียกฝนให้ไร่นาปราณทั้งหมดของสำนัก อันที่จริงเคล็ดเมฆฝนหล่นรินใช่เวทวิชาที่ซับซ้อนแต่อย่างใด แทบทุกคน ล้วนเรียนรู้เวทวิชานี้ ประโยชน์หลักๆ คือการเสกน้ำฝนสำหรับไร่นาปราณ ไม่ว่าผู้ใดก็สามารถบรรลุระดับแรกภายใน3วันหรือ5วัน ระดับที่2ก็ถือว่าง่ายดายสามารถสำเร็จได้ภายในไม่กี่ ปี แต่เริ่มจากระดับที่3จะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในระดับการรู้แจ้ง ในบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกทั้งหมดของสำนักกระบี่สุญญตา มีเพียงจั่วม่อที่เข้าใจและฝึกฝนสำเร็จ หลังจากเคล็ดเมฆฝนหล่นรินบรรลุถึงขั้น3ประสิทธิผลจะเพิ่มขึ้นอีกชั้น สามารถเพิ่มผลผลิตธัญพืชปราณและผักปราณให้สูงขึ้นมาก ด้วยเหตุนี้เองหลังจากประสบผลสำเร็จในขั้นที่3ฐานะในสำนักของจั่วม่อก็สูงขึ้นด้วย คำเรียกหาก็เปลี่ยนจากเจ้าผีดิบน้อยกลายเป็นม่อเกออันเสนาะหู จั่วม่อเบิกมืออำลาเหล่าเฮย จั่วม่อกัดฟันแน่น เกร็งกำลังยกถุงสอบแบกขึ้นหลัง ไหล่บ่าพลันปวดปลาบ ในนั้นเป็นข้าวปราณน้ำหนักร่วม300จิน ซึ่งแทบจะหักไหล่อันผอมบางของมันเสียแล้ว เจ้าผีดิบผอมแห้งและอ่อนแอแบกถุงกระสอบซึ่งใหญ่กว่าร่างของมันหลายเท่าไว้ พลางขยับเดินอย่างยากลำบากไปตามเส้นทางภูเขา ค่อนถุงกระสอบหนัก300จินเดินตะปุตะเป๋ ทนถูลู่ถูกังลมมาจนกระทั่งถึงปากทางขึ้นภูเขา ครั้นแบกผ่านประตูใหญ่ออกมาได้ มันก็เหวี่ยงกระสอบลงกับพื้น ทิ้งร่างกายทรุดนอนแผ่หอบหายใจอย่างหนักหน่วง หลังจากพักผ่อนชั่วครู่ใหญ่พอฟื้นฟูเรี่ยวแรงขึ้นมาบ้าง จั่วม่อก็ลุกขึ้นยืนแล้วค่อยๆหยิบ กระเรียงกระดาษฟางสีเหลืองออกจากอกเสื้ออย่างระมัดระวัง นกกระเรียงกระดาษฟางเพียงฝ่ามือพับด้วยกระดาษฟางเหลืองและใช้สีชาดวาด อักขระยันต์ พลันประจุพลังงานลงไป นกกระเรียงกระดาษก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น เติบโตจนตัวโตกว่านกกระเรียงจริงเล็กน้อย ก้านไม้ไผ่บางๆสานเป็นโครง และปิดทับด้วยชั้นกระดาษฟางเหลือง บนร่างกายเต็มไปด้วยส่วนโค้งคล้ายกับลูกอ๊อดของกลุ่มอักขระยันต์ เห็นได้ชัดว่าฝีมือการสร้างย่ำแย่ยิ่ง หลายแห่งหลุดลุ่ยปิดทับด้วยแป้งเปียก กระดาษสีเหลืองคุณภาพต่ำมาก สามารถเห็นเศษหญ้าหยาบๆแทรกอยู่ทั่วบริเวณผิว จั่วม่อเกร็งกำลังยกถุงสอบขึ้น จากพื้นวางบนหลังกระเรียงกระดาษตัวนั้น ควรทราบว่าศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักถูกห้ามไม่ให้ เหินบินภายในเขตภูเขา ซึ่งตลอด2 ปีที่ผ่านมาจั่วม่อไม่ทราบว่า สาปแช่งกฎข้อนี้ของสำนักไปกี่ร้อยกี่พันหน เนื่องจากเป็นเหตุให้มันต้องแบกกระสอบออกมาจนพ้นเขตภูเขาเสียก่อน จึงจะเอากระเรียนออกมาบินได้ บุรุษหน้าผีดิบค่อยปีนขึ้นไปบนหลังกระเรียนกระดาษอย่างงุ่มง่าม เสียงโครงไม้ไผ่ ดังเอี๊ยด ชายหนุ่มชะงักค้าง จากนั้น สักครู่พอเห็นว่านกกระเรียนยังไม่มีสัญญาณว่าจะพังพินาศเอายามนี้ ค่อยผ่อนลมหายใจด้วยความโล่งอก เสี่ยวหวน เสี่ยวหวน เจ้าจะออกมาพังตอนนี้ไม่ได้นะ จั่วม่อตบเบาๆ บนหัวของนกกระเรียนกระดาษ ขณะที่เจ้านกค่อยๆบินส่ายขึ้นจากพื้น เสียงกรีดร้องของโครงไม้ไผ่และโครงกระดาษลั่นขึ้นอีกครั้ง นกกระเรียนกระดาษลอยตัวเหมือนเมาสุรา บินส่ายโค้งไปโค้งมา เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ เดี๋ยวไปซ้ายเดี๋ยวไปขวา ส่งเสียงคลื่นครางพลางลอยตะปุดตะเป๋มุ่งหน้าไปตามเส้นทางภูเขา จั่วม่อนั่งพลางยืดจับมันอย่างมั่นคงยิ่ง มันประสบเรื่องเช่นนี้มานักต่อนัก นี่เป็นนกกระเรียนกระดาษบินได้ที่คุณภาพต่ำที่สุด บรรทุกน้ำหนักสูงได้ราว400จิน ซึ่งยามนี้เรียกได้ว่าถึงขั้นวิกฤตมากแล้ว แต่เจ้านกกระเรียนกระดาษด้อยสมภาพตัวนี้ ก็เป็นสิ่งที่สร้างความอิจฉาให้ศิษย์ฝ่ายนอกผู้อื่นไม่น้อย ในบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกของสำนัก มันเป็นคนแรกที่เป็นเจ้าของพาหนะบิน แน่นอนว่าเรื่องที่ว่านก กระเรียนกระดาษไม่อาจนับเป็นพาหนะบินได้อย่างเต็มปากนัก จั่วม่อไม่ถือสาเลยแม้แต่น้อย ท่ามกลางเสียงคล้ายคร่ำครวญและเสียงเอี๊ยดอ๊าดดังระงม เวลาล่วงผ่านไป5ชั่วยาม เมื่อใบหน้าผีดิบของจั่วม่อเริ่มซีดจางลง เมืองตงฝูก็มองเห็นไกลๆที่เส้นขอบฟ้า 1ชั่วยามของกิมเท่ากับ2ชั่วโมงนะครับ เหล่าเซียนเหินสัญจรผ่านไป ตงฝูยิ้มโฉมรำไรกลางหมู่เมฆ ปีนั้นตงฝูเจินเหลินใช้กระบี่เดียวฟันตัดยอดเขา จากนั้นจึงยึดที่ราบสูงขึ้นยอดที่เหลือเป็นรากฐาน สร้างเมืองตงฝูขึ้นมา หลังจาก500ปีผ่านไป ตงฝูเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นหนึ่งใน13เมืองหลักของเขตนครนภาจันทร์ ตงฝูเจิ้นเหลินคือปรมาจารย์บูรพาลอย เจิ้นเหลินเป็นคำเรียกปรมาจารย์พจน์แบบยกย่อง ใน 3,000 เขตปกครองของเหล่าผู้ฝึกตน เขตปกครองนภาจันทร์แทบไม่มีความสัมพันธ์อันใด มันเป็นเพียงเขตปกครองขนาดเล็กที่มีประวัติศาสตร์เพียง 5,000 กว่าร้อยปี 1,500 ปีที่ผ่านมา เทียนเยี่ยนเซียนเหลิน แปลว่านางเซียนนภาจันทร์นะครับ ค้นพบและเข้าควบคุมเขตปกครองนี้ นางใช้นามของตนตั้งนามเขตปกครองนภาจันทร์ เทียนเยี่ยนเซียนเหลินมีต้นกำเนิดจากคุนหลุน ดังนั้นเขตปกครองนภาจันทร์จึงตกอยู่ในภายใต้อำนาจของคุนหลุนโดยปริยาย หลังจากนั้นปรมาจารย์พจน์บางท่านก็มาถึงเขตปกครองนภาจันทร์เพื่อเริ่มก่อตั้งสำนักและค่อยๆพัฒนามาเป็นตงฟูในปัจจุบัน นกกระเรียนกระดาษส่งเสียงคล้ายคร่ำครวญระงมไปตลอดทาง ในขณะที่มันกระเสือกกระสนบินตรงไปยังเชิงเขาตงฟู ระหว่างบินเดินทางจั่วม่อมักได้ยินเสียงหัวเราะของผู้คน เจ้าผีดิบผอมแห้ง นั่งอยู่บนเจ้าตัวประหลอดที่ผอมพอๆกัน นกกระเรียนกระดาษที่คล้ายจะเมาสุรา ฉากเช่นนี้เรียกเสียงหัวเราะได้ไม่หยุดไม่หย่อน จั่วม่อนั่งอย่างสง่าผ่าเผย สีหน้าแข็งทื่อเป็นธรรมชาติราวกับว่ามันเป็นผีดิบตัวจริงเสียงจริง แต่อันที่จริงภายในใจมันกำลังน้ำลายไหลยืดมองพาหนะที่บินอื่นๆ ที่บินอยู่ด้านบนศีรษะ เจ้าพวกนี้แหละ พาหนะบินที่แท้จริง เจ้าตัวนี้ร่างกายสีเทาและจะงอยปากสีแดงสด มันคือห่านจะงอยแดง พื้นที่บนหลังห่านทั้งกว้างขวางและนุ่มนิ่ม หากนั่งอยู่บนนั้นท่านแทบไม่รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน เรียกได้ว่าเป็นความเพลิดเพลินระดับสูง ส่วนเจ้าก้อนๆที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของผู้ฝึกตน เรียกว่า เมฆมนตามหาโชค การได้เหยียบเมฆาท่องไปในเวหา ดูน่าสุขสำราญและโดดเด่นไม่น้อย เจ้าแผ่นสีเงินที่ลอยติดอยู่แผ่นหลังผู้ฝึกตน เรียกว่าปีกอสนีบาต มีแสงฟ้าแลบเป็นประกาย และบินด้วยความเร็วสูงประหนึ่งฟ้าผ่า ท่านปรารถนาจะสัมผัสความเร็วอันสุดแสนเร้าใจหรือไม่ จั่วม่อท่องคำขวัญเหล่านี้ได้คล่องปาก แต่มันก็ทำได้แค่ท่องโฆษณาเท่านั้นเอง ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ กลับเป็นเรือพันปีกที่แล่นช้าๆอยู่ด้านบน เรือลำนี้เหมือนภูเขาเคลื่อนที่ลูกหนึ่ง ขณะที่ล่องลอยข้ามไปบนหัวมัน จั่วม่อเพียงรู้สึกว่าสายตามืดมิดในฉับพลัน และเมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นกาบเรือสีดำกับประกายเรื่อเรืองของลวดลายอาคมหวงห้ามอย่างแจ่มชัด ไม่ทราบหรือไรบาปอันมหันต์ที่สุดของเหล่าผู้ฝึกตนคือความหรูหราสิ้นเปลือง จั่วม่ออดก่นด่าอยู่ในใจไม่ได้ แต่เมื่อมันเห็นสีหน้าสมเพชเช่นเดียวกับผู้ฝึกตนอื่น อารมณ์ค่อยดีขึ้นบ้าง หลังจากบินต่อราวอีกหนึ่งชั่วยาม หนึ่งคนกับหนึ่งกระเรียนกระดาษมาถึงเชิงเขาตงฝู ด้วยความด้อยสมรรถภาพของการบินของเสี่ยวหวนได้แต่ต้องจอดเหนือพื้นดินบริเวณตีนเขา การบินขึ้นไปที่เมืองตงฝูโดยตรงเป็นเพียงความคิดเพ้อฝันแล้ว จั่วม่อปีนลงจากหลังกระเรียนกระดาษแล้วค่อยยกถุงกระสอบลงมา ชั่วขณะที่กำลังเก็บกระเรียนกระดาษก็พลันเห็นรอยแตกชัดเจนบนพื้นผิว จั่วม่อถอนหายใจด้วยความโศกเศร้า นี่มันต้องซื้อใหม่หรือไร ความคิดนี้ทำให้มันเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง เงยหน้าขึ้นมองตงฝูที่คล้ายล่องลอยอยู่เหนือหมู่เมฆ มองทางเดินคดเคี้ยวและบันไดหินยาวไกลสุดลูกหูลูกตา แล้วก้มมองถุงกระสอบใบโตที่ข้างเท้า จั่วม่อพลันแข้งขาสั่นขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ พี่ชาย ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เงาหนึ่งเคลื่อนเข้ามาบดบังสายตาของจั่วม่อ ผู้กล่าววาจาเป็นบุรุษเปลือยท่อนบนผู้หนึ่ง เผยเห็นมัดกล้ามเนื้อบึกบึนประดุจเหล็กกล้า เท่าใด จั่วม่อถามทันควัน พลางมองกวาดรอบๆด้วยสายตาดุจให้กำลังใจของมันนี่เอง ผู้อื่นอีกสองสามคนรีบลุกขึ้นยืน ชายคนแรกสังเกตเห็นเพื่อนร่วมงานอาชีพกำลังแทรกเข้ามาหัวใจของมันบีบรั้น รีบพูดด้วยความรวดเร็ว ระดับหนึ่ง สามชิ้น ระดับหนึ่งสามชิ้น หมายถึงจิงสือคุณภาพระดับหนึ่งจำนวน3ชิ้น จิงสือนี่น่าจะเป็นเงินของโลกนี้นะครับ จั่วม่ออุทานอย่างตั้งใจ ราคานี้เจ้าฆ่าข้าเถอะ กล่าว แล้วกล่าวอย่างเฉียบขาด แค่สอง ถ้าเจ้ายินดีก็ทำ แต่ไม่ยินดีก็ไม่เป็นไร ในเวลานี้หากมันทำสีหน้าตกใจไปด้วยก็จะเทียบพร้อมทั้งน้ำเสียงและรูปลักษณ์ แต่น่าเสียดายที่วิธีการที่สิ้นหวังสำหรับจั่วม่อ เพราะใบหน้าผีดิบแข็งทื่อของมันมิได้เปลี่ยนแปลงเลย บรรยากาศจึงกลายเป็นแปลกพิกลอยู่บ้าง เสแสร้งเกินไปแล้ว บุรุษกำยำกัดปาก แต่พอมองผู้อื่นลอบเข้ามา มันก็กัดฟันรีบพยักหน้า ข้าตกลง กล่าวจบคำ มือหยาบใหญ่ราวพัดก็ยื่นเข้ามาหาถุงกระสอบบนพื้น จั่วม่อพลันตะโกน รอสักครู่ เป็นไร จงลงนามสัญญาก่อนได้หรือไม่ จั่วม่อหยิบม้วนหยกออกมา แค่สองชิ้น ต้องทำสัญญาด้วยหรือเล่า บุรุษร่างกำยำพึมพำอย่างไม่พอใจ เพื่อความปลอดภัย มิเช่นนั้น ด้วยสารรูปเช่นข้า หากเจ้าวิ่งหนี ข้าไม่มีปัญญาไล่จับเจ้า ในใบหน้าจั่วม่อยังคงไร้อารมณ์ แต่น้ำเสียงกลับคล้ายเจือเสียงหัวเราะ ไร้หนทางเลือก บุรุษกำยำได้แต่ลงนามสัญญากับจั่วม่อ ผู้คนอื่นเห็นหมดหวังแล้วค่อยพากันแยกย้ายไป เสร็จสิ้นเรื่องสัญญา บุรุษนั้นหยิบฉวยกระถุงสอบขึ้นมาจากพื้น น้ำหนัก300จินดูราวกับไร้น้ำหนักในมือมัน หลังจากนั้นมิทราบนานเท่าใด ที่ครึ่งทางขึ้นภูเขา จั่วม่อคล้ายกำลังพยายามคลานขึ้นบันไดหิน ทั้งร่างเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ร่างกายกำยำกล่าวด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยการดูแคลน ความอดทนของเจ้าย่ำแย่ยิ่ง จากนั้นพยายามกระตุ้น เจ้าสามารถเร่งรีบกว่านี้ได้หรือไม่ ข้าต้องทำงานอีกสองสามรอบภายในวันนี้ ด้วยความเร็วเยี่ยงเจ้า คนโชคดีมากแล้วหากสามารถขึ้นไปถึงก่อนมืดค่ำ จั่วม่อรู้สึกเหมือนมันเป็นปลาที่หลุดพ้นจากน้ำ คนคล้ายกำลังสำลัก นั่งพิงอยู่บนบันไดหิน หอบหายใจอย่างหนัก ลมหายใจไม่ปะติดปะต่อ ข้าไม่ไหว บุรุษกำยำพลันตื่นตระหนกขึ้นมา ไฉนเป็นเยี่ยงนี้ นี่เจ้ากำลังพยายามก่อกวนการทำมาหากินของข้าหรือไร จั่วม่อเหลือกตา พลางกล่าวไร้อารมณ์ว่า เจ้าก็เห็นอยู่ ข้าไม่เหลือเรี่ยวแรงแม้แต่น้อย บุรุษกำยำโวยวายอย่างขุ่นเคือง รับทำงานให้เจ้า วันนี้ข้าขาดทุนย่อยยับ กล่าวจบมันก็คว้าจั่วม่อขึ้นด้วยมือข้างเดียว แล้วหนีบไว้แขนอย่างเสียไม่ได้ จากนั้นก็สาวเท้าก้าวยาวๆวิ่งเหยาะๆขึ้นบันไดหิน พวกเจ้าเหล่าซิวเจ่อที่ฝึกร่างกายช่างน่าชื่นชมนัก จั่วม่อกำลังเอารัดเอาเปรียบก่อนกล่าวใจร้าย น่าชื่นชมอันใด เพียงแต่คอยสูบปราณเสริมสร้างความแข็งแกร่งเท่านั้น ตอนนี้ข้าเพียงอยู่ด่านเลี่ยชีขั้นที่5เท่านั้น หาได้สามารถทำสิ่งใดได้มากนัก รอให้ข้าทะลุผ่านด่านจูจีเสียก่อน ข้าจะทำงานได้มากขึ้นอีก หรือเจ้าไม่ทราบ ทุกวันนี้การหาเลี้ยงชีพช่างยากลำบากยิ่ง ชายร่างกำยำถอนลมหายใจไม่ได้ ถูกแล้ว การมีชีวิตอยู่หาได้ง่ายดายไม่ จั่วม่อรู้สึกเศร้าใจไปด้วย ทันใดนั้นมันพลันนึกถึงเรือพันปีกที่พบเห็นบนเส้นทางสัญจร จึงอดถามไม่ได้ ใช่แล้ว เรือพันปีกเป็นเรื่องราวใด ข้าไม่เคยทราบเคยเห็นมันมาก่อน คือตำหนักเคลื่อนที่ของซื่อเย่เจิ้นเหริน ปรมาจารย์ปาแดง เจ้าต้องระวังอย่าได้ตอแยพวกมัน ชายกำยำเตือนฉันมิตร หากเจ้าพบพานเหล่าสตรีชุดขาวที่มีผ้าคลุมหน้า จงนอบน้อมอยู่ห่างๆ พวกนางล้วนเป็นสนมของซื่อเย่เจิ้นเหริน ฟังว่านิสัยใจคอร้ายกาจ หลายคนเคยล่วงเกินพวกนางและพวกมันทั้งหมดไม่มีจุดจบที่ดี ความแข็งแกร่งของชายผู้นี้น่าอัศจรรย์ยิ่ง มือข้างหนึ่งหิ้วถุงกระสอบหนัก 3,000 จิน อีกมือหนึ่งหนีบจั่วม่อ มันยังสามารถกล่าววาจาได้เรื่อยๆ โดยไม่มีอาการสะดุดหรือเหนื่อยล้า นั่นก็ใช่แล้ว สำหรับพวกเราเหล่าคนตัวเล็กๆ การตอแยพวกมันเท่ากับรนหาที่ตาย จั่วม่อเห็นด้วยอย่างไร้ข้อโต้แย้ง ย่างก้าวของบุรุษกำนันนั้นยาวมาก และความเร็วของมันยังเร็วกว่าเสี่ยวหัวอีก มันใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วยามเท่านั้นในการไต่ขึ้นบนเส้นทางหินอันคดเคี้ยว จั่วม่อรีบจ่ายจิงสือระดับหนึ่งจำนวนสองชิ้น ชายกำยำไม่พูดพร่ำทำเพลง รับจินสือก่อนหันหลังกลับวิ่งรี่ลงไปจากภูเขา ชีวิตไม่ง่ายเลย จั่วม่อมองตามแผ่นหลังของชายผู้นั้นและสรุปด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก จั่วม่อคุ้นเคยกับตงฝูไม่น้อย มันแบกถุงกระสอบขึ้นและหลังจากเลี้ยวรถไม่กี่หนก็ถึงจุดหมายปลายทาง นี่คือร้านพิเศษในการรับซื้อข้าวปราณมันมีเพียงหน้าร้านเล็กๆ นอกประตูแขวนธงผืนน้อย บนธงมีสองคำ ข้าวปราณ และการจัดเรียงอักษรขระบนธงรับประกันได้ว่าสองคำนี้สามารถมองเห็นได้แต่ไกล แม้กระทั่งในยามราตรีก็ตาม ข้าวปราณคุณภาพระดับสอง น้ำหนัก300จิน กับราคา ขออภัยครับ กับร้านค้าประเภทนี้แล้ว มันเป็นเพียงการซื้อขายรายเล็กๆของเจ้าของร้านไม่ใส่ใจมาทักทาย เพียงส่งผู้ช่วยมาเท่านั้น 30 ชิ้น จินสือระดับสอง ผู้ช่วยนั้นมิได้เสียเวลากล่าวถึงราคา หรือเจรจาต่อรอง จั่วม่อก็ทราบดีว่ามันไม่มีสิทธิ์ต่อรอง ได้แต่รีบพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ราคานี้ความจริงน้อยไปบ้าง แต่ร้านอื่นก็เหมือนกันหมด เว้นเสียแต่ว่ามันจะสามารถนำข้าวปราณมามากกว่า10,000จิน มาส่งในคราวเดียว จากนั้นจึงมีสิทธิ์ต่อรองราคา ซึ่งความจริงหลังจากหักส่วนที่ต้องจ่ายให้แก่สำนักไว้แล้ว ข้าวปราณหนัก300จินก็เป็นผลที่มาจากความพยายามอย่างหนักตลอดทั้งปีของมันแล้ว 30 ชิ้นจินสือระดับ2สำหรับจั่วม่อนับว่าเป็นเงินก้อนโต เมื่อเดินไปตามถนนพร้อมจินสือระดับ2จำนวน30ชิ้น จั่วม่อรู้สึกได้ว่าสายตาของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาไม่ต่างอะไรกับคมมีด ถนนหนทางในตงฝูกว้างใหญ่บ้านเรือนหลากหลายสีหลากหลายรูปทรงลอยอยู่กลางเวหา ในหมู่สิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นยังมีร้านค้าอยู่ด้วย แต่นั่นเป็นย่านร้านค้าชั้นสูง หากปราศจากพาหนะบินระดับสูง ผู้ฝึกตนที่ไม่สามารถบินเหินบนกระบี่ ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงแม้ว่าพวกมันจะต้องการก็ตาม ร้านค้าชั้นสูงบางแห่งก็เป็นเกาะเล็กๆ ซึ่งลอยอยู่กลางนภา พรั่นพร้อมไปด้วยบุปผาหอมกรุ่น กับบทเพลงเซียนอันไพเราะเสนาะหู นั่นเป็นสถานที่ที่จั่วม่อไม่เคยคิดนึกฝันถึง มันมักจะมองดูเฉพาะชามข้าวของตัวเองเท่านั้น และแล้วก็จบไปกันแล้วนะครับกับมหาศึกสามภพ กับ จั่วม่อเกินนะครับผม เฮ้ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ